ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า แรงบันดาลใจอันน่าเกรงขามก้าวข้ามหุนหยวนอันไม่มีที่สิ้นสุด ฝ่ามือของคาฟูแข็งราวกับภูเขาสกัดกั้นการโจมตีครั้งแรกไว้ได้ การโจมตีครั้งแรกนั้นน่าสะพรึงกลัวมาก บดขยี้ฝ่ามือและฟาดฟันไปทั่วร่าง พลังนั้นหนักอึ้งราวกับจะอ่อนกำลังลง เพราะเกราะต่อสู้ แต่พลัง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับแผ่กระจายไปทั่วร่าง ทำให้ร่างอันทรงพลังของคาฟูสั่นสะท้าน รอยร้าวนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้น อืม คาฟูดวงตาเริ่มร้อนรุ่ม ขณะเดียวกันการโจมตีครั้งที่สองก็มาถึง การโจมตีครั้งที่สองอันตรการตานั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากครั้งแรก การโจมตีครั้งนี้ทรงพลังราวกับทุกสิ่งสามารถถูกตัดขาด ทะลุเกราะ และเฉือนร่างของคาฟูในชั่วพริบตา ร่างของคาฟูก็ถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหลายสิบชิ้น ราวกับเศษกระเบื้องที่แตกละเอียดถูกประกอบเข้าด้วยกัน วิเศษจริงๆ แม้จะถูกแยกออกเป็นหลายสิบชิ้น คาฟูก็เอ่ยชมด้วยความประหลาดใจ บูม การโจมตีครั้งที่สามตามมา การโจมตีครั้งที่สามพุ่งทะยานดุจสายน้ำ ต่อเนื่องและไม่มีที่สิ้นสุดหลังจากอ่อนกำลังลงจากกรอบรบ และถูกส่งเข้าสู่ร่างของคาฟู มันยังปลุกพลังจากการโจมตีสองครั้งแรกที่ฝังแน่นอยู่ในตัวคาฟูอีกด้วย การโจมตีครั้งที่สามกระตุ้นพลังของการโจมตีสองครั้งแรก และพลังทั้งหมดก็ปะทุขึ้นในพริบตา ปัง ร่างอันทรงพลังของคาฟูระเบิด เป็นหมอกโลหิตขนาดมหึมา ทว่าหมอกโลหิตขนาดมหึมาก็ควบแน่นอย่างรวดเร็ว ภายในกรอบรบสีขาว รวมตัวกันกลับคืนสู่ร่างของคาฟู ทว่าในขณะนี้พลังงานสำรองในร่างกายของคาฟูลงเหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขากำลังดูดซับพลัง ทำลายล้างจากโลกแห่งการทำลายล้างอย่างต่อเนื่อง และพลังงานสำรองของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว การโจมตีสามครั้งสูญเสียพลังงานในร่างกายของข้าไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คาฟูหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ข้ามห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต มีเพียงซาโจเท่านั้นที่ทำได้ ซาโจและสตาร์ไลท์ได้รับการยอมรับว่าเป็นสองผู้ทรงพลังที่สุด แต่ทั้งสองกลับมีสไตล์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สตาร์ไลท์เชี่ยวชาญการควบคุมเวลาและอวกาศ สามารถสังเกตอดีตและอนาคตและคำนวณทุกความเป็นไปได้ฝึกฝนการต่อสู้อันยาวนานไล่ล่าพลังของศัตรูทุกอณู ซาโจเป็นตัวแทนของการทำลายล้างและการทำลายล้างอีกครั้ง วิชายุทธอันร้ายแรงที่เธอเรียนรู้จากดินแดนลี้ลับ หุบเขาถง ทำให้สิ่งมีชีวิตโบราณมากมายเกรงขาม แม้ปีศาจรุนจะมีพลังทำลายล้างสูง แต่วิชายุทธของมันกลับยุ่งยากเกินไป ต้องอาศัยระยะใกล้และไกล ของลูกบาศก์ประหลาดเพื่อปลดปล่อยพลังทำลายล้างอันน่าเหลือเชื่อ บรรพบุรุษและขุนนางเทพสามารถหลบเลี่ยงได้อย่างง่ายดาย เว้นแต่พวกเขาจะโง่เขลาแต่วิชายุทธบางอย่างของซาโจนั้นไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ นี่คือเหตุผลที่ซาโจอยู่ชั้น ยี่สิบเจ็ด ขณะที่ซากอสูรอยู่ชั้น ยี่สิบสอง สามกระบวนท่า ทำลายร่างกายคาฟูได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าโดนฟันใส่ข้าจะตายไหม สู้ไม่ได้หรอกสู้ไม่ได้เด็ดขาด ดูจากการสู้กับคาฟูม่ามากกว่าหนึ่งยุคแล้ว การโจมตีของหลัวเฟิงนี่หลบยากจริงๆ พลังของท่านหลัวเฟิงช่างน่าเกรงขามเช่นนี้ได้ยังไง เหล่าอสูรโบราณ สายตาของพวกเขาทะลุผ่านกำแพงมิติเวลา ได้เห็นการต่อสู้ครั้งนี้ แต่การต่อสู้ครั้งนี้กลับทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัว เหล่าอสูรโบราณกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างตัดสินว่าเมื่อเผชิญหน้ากับหลัวเฟิงทำได้แค่หนีห้ามสู้แบบตัวต่อตัวเด็ดขาด สู้แบบตัวต่อตัว ให้ดูคาฟูเป็นตัวอย่าง คาฟูมีพลังและชุดเกราะต่อสู้ระดับสิบ ร่างกายของเขายังถือว่าน่าเกรงขาม แต่การโจมตีสามครั้งกลับกลายเป็นแบบนี้ ข้าได้ยินมาว่าเส้นทางที่ยากที่สุดในการก้าวขึ้นเป็นเทพแห่งค่ายผู้ฝึกฝนคือ ฝ่าฝืนกฎด้วยกำลัง บรรพบุรุษงูอนันต์ผู้พันร่างกายครอบครองดินแดนส่วนใหญ่ในโลกแห่งการทำลายล้าง จ้องมองหลัวเฟิง ในฐานะหัวหน้าค่ายผู้ฝึกฝนหุนหยวน โดยกำเนิดผู้รวบรวมข้อมูลอันไร้ขอบเขตเกี่ยวกับค่ายผู้ฝึกฝน เส้นทางไม่กี่เส้นสำหรับผู้ฝึกฝนสู่ ฝ่าฝืนกรง จึงไม่ใช่ความลับบรรพบุรุษ งูอนันต์ผู้นี้รู้ดี สตาร์ไลท์ฝ่าฝืนกฎด้วยกำลังและหลัวเฟิงก็เช่นกัน พลังของสตาร์ไลท์เทียบเท่าซาโจ ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถสังเกตอดีตและอนาคตได้ มองเห็นอนาคตได้แทบทุกด้านเมื่อเผชิญหน้ากับเขา ข้ารู้สึกกังวลใจอย่างมาก หลัวเฟิงเพิ่งได้เป็นขุนนางเทพ แต่เขาก็เทียบชั้นได้กับสตาร์ไลท์และซาโจได้แล้ว บรรพบุรุษงูอนันต์ซึ่งได้ประเมินอย่างละเอียดจากบรรพบุรุษและขุนนางเทพคนอื่นๆ หลังจากได้เห็นการต่อสู้ครั้งนี้ ได้กำหนดไว้แล้วว่า หลัวเฟิงสตาร์ไลท์และซาโจอยู่ในระดับเดียวกัน เป็นตัวแทนของพลังการต่อสู้อันสูงสุดแห่งห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต ข้าอาจจะสามารถจัดการคาฟูได้ แต่ไม่ว่าจะต่อสู้นานเพียงใด ข้าก็ไม่สามารถทำลายร่างกายของเขาได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บรรพบุรุษงูอนันต์ถอนหายใจนี่คือพลังทำลายล้างอันเหนือธรรมชาติอย่างแท้จริง ผู้นำของอีกค่ายใหญ่ ค่ายไอพีก็เฝ้าดูการต่อสู้ครั้งนี้อย่างพิถีพิถัน เช่นกัน จดจำทุกบทสนทนาระหว่างหลัวเฟิงและคาฟูได้อย่างชัดเจน แม้กระทั่งวิเคราะห์นับครั้งไม่ถ้วน หลัวเฟิงผู้นี้ พลังทำลายล้างของเขาแข็งแกร่งกว่าข้า บรรพบุรุษแห่งไอพีคยอมรับในใจ หากความแตกต่างนั้นเล็กน้อย ก็อาจมีการปฏิเสธที่จะยอมรับ แต่ความแตกต่างนั้นชัดเจนมาก การเปรียบเทียบนั้นไม่มีเหตุผลอีกต่อไป เขาอยู่ในระดับเดียวกับพี่ซาโจ สายตาของบรรพบุรุษแห่งไอพีแสดงถึงความไม่พอใจ อิทธิพลและเกียรติยศของเขาส่วนใหญ่มาจากซาโจ ซาโจสนับสนุนเขาอย่างแน่วแน่เดินหน้าและถอยร่นไปพร้อมๆกันอำนาจของเขาในค่ายไอพีคนั้นเหนือกว่าอิทธิพลของบรรพบุรุษงูอนันต์ในค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดอย่างมาก จงรู้ไว้ว่าภายในค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดมีเก้าจักรพรรดิเทียบเท่ากันบรรพบุรุษงูอนันต์จำเป็นต้องร่วมมือกับบรรพบุรุษมากมายจึงจะมีอิทธิพลเช่นนี้ได้ ถึงกระนั้นฝ่ายต่างๆของจักรพรรดิเทพยักษ์ก็ยังคงไม่สนใจบรรพบุรุษงูอนันต์มากนัก แต่ในค่ายไอพีค่ายทั้งหมดตั้งชื่อตามไอพีตามชื่อแล้วเขาคือผู้นำโดยสมบูรณ์อันที่จริงนอกจากบรรพบุรุษหูเฉิงแล้วบรรพบุรุษคนอื่นๆในค่ายต่างๆก็ไม่กล้าต่อต้านบรรพบุรุษไอพี ข้าตั้งตารอที่จะเผชิญหน้ากับหลัวเฟิงลูกบาศก์ประหลาดกำลังตื่นเต้นอย่างมากในขณะนี้เพราะเขารักการผจญภัยทุกประเภทและความตื่นเต้นที่ได้เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งพลังทำลายล้างเทียบได้กับข้า หญิงชุดเทายืนอยู่บนชั้นที่ ยี่สิบเจ็ด ลึกที่สุด จิตวิญญาณนักสู้ผุดขึ้นมาในดวงตา ในพื้นที่บรรพกาลอันกว้างใหญ่ไพศาล มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถล่อลวงให้นางเคลื่อนไหวได้ นางเคยต่อสู้กับสตาร์ไลท์มาก่อน แต่กลับแตะต้องไม่ได้ ทำให้การต่อสู้ครั้งนี้ไร้ความหมาย ซาโจชอบแบบนี้มากกว่าพลังทำลายล้างอันมหาศาลที่ทั้งสองฝ่ายปะทะกัน นางกระตือรือร้นที่จะรู้ว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน หลัวเฟิงเจ้าต้องการโลกทำลายล้างระดับนี้ไหม คาฟูถามอย่างกระตือรือร้น สำหรับเขาการต่อสู้อันน่าตื่นเต้นมีค่ามากกว่าแค่ชั้นเดียวของโลกทำลายล้าง ไม่จำเป็น หลัวเฟิงส่ายหัว คาฟู เจ้าให้ทูตโลกโจมตีข้าด้วยพลังทั้งหมดที่ยึดครองโลกทำลายล้างเหรอ ตั้งแต่ชั้น ยี่สิบสาม ถึงชั้น ยี่สิบห้า ยังไม่มีผู้ใดอ้างสิทธิ์ การยึดครองชั้นหนึ่งไม่ใช่เรื่องยาก เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะก้าวต่อไปยังชั้น ยี่สิบแปด และชั้น ยี่สิบเก้า แน่นอนว่าเขาไม่ต้องการชั้นที่คาฟูมอบให้ ตกลง คาฟูยักหน้า แล้วด้วยความคิดเขาจึงสั่งให้ทูตโลก สองร้อยสามสิบ นายโจมตีพร้อมกันทูตโลกเหล่านี้ดูราวกับพืชพันธุ์ มีกิ่งก้านสาขามากมาย ราวกับแขน พลังทำลายล้างนี้เหรอ หลัวเฟิงยืนนิ่ง เริ่มรู้สึกถึงการโจมตีจากทูตโลกที่ร่างกายของเขา เผยให้เห็นสีหน้าเปี่ยมสุข อาจเรียกได้ว่าเป็นพลังแห่งการตัดขาดชีวิต ซึ่งประกอบด้วยการทำลายล้างเจ็ดส่วนและชีวิตสามส่วน พลังทำลายล้างของชั้นนี้เป็นประโยชน์อย่างมากต่อเขา มันเป็นพลังแห่งการทำลายล้าง ประเภทที่สองที่เขาเคยพบ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างชีวิตและการทำลายล้าง ขณะที่ผจญภัยในหุบเหวแห่งการทำลายล้าง หลัวเฟิงจมอยู่กับการฝึกฝน แต่การต่อสู้กับคาฟูกลับก่อให้เกิดคลื่นยักษ์ในห้วงอวกาศอันไร้ขอบเขต ส่งผลกระทบต่อกลุ่มต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดครอบครองพื้นที่มากกว่าครึ่งหนึ่งของห้วงอวกาศอันไร้ขอบเขต หลายภูมิภาคไม่มีโลกต้นกำเนิดแต่สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำและระดับสูงจำนวนมากยังคงเจริญเติบโตและสืบพันธุ์ เพราะการกลืนกินโลกต้นกำเนิดนั้นมีขีดจำกัด จำเป็นต้องมีชีวิตหุ่นหยวนอย่างน้อยหนึ่งชีวิต สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำ และสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูง ที่กำลังเติบโตต้องการทรัพยากรในการพัฒนาน้อยลองอ ในพื้นที่ห่างไกลเช่นนี้หนึ่งในนั้นอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของบรรพบุรุษผู้โง่เขลาแห่งน้ำ บรรพบุรุษผู้โง่เขลาแห่งสายน้ำได้ปกป้องเผ่าของตนเอง รวมถึงเผ่าที่อ่อนแอกว่าจำนวนมาก ซึ่งอยู่ภายใต้การคุ้มครองของเขาเช่นกัน เขาไม่ต้องการเข้าร่วมในความขัดแย้งใดๆ อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของเขา แม้แต่ในระดับบรรพบุรุษก็ยังอ่อนแอเกินไป ทำให้จำเป็นต้องร่วมมือกับค่ายที่แข็งแกร่งเพื่อความอยู่รอดของเผ่า ดังนั้น เขาจึงร่วมมือกับค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดและเลือกกลุ่มจักรพรรดิเทพยักษ์ผู้รักสันติ บรรพบุรุษทุกคนไม่ได้รักสงครามพวกเขาเข้าร่วมค่ายใหญ่ เพียงเพื่อโอกาสเอาชีวิตรอดที่ดีกว่าสำหรับเผ่าของตนเอง หากใครคนหนึ่งท่องไปอย่างอิสระไร้พันธะ บรรพบุรุษก็สามารถใช้ชีวิตอย่างหรูหรา อาศัยอยู่ที่ไหนก็ได้หรือซ่อนแก่นชีวิตไว้ในที่ที่หาได้ยาก อย่างไรก็ตามเพื่อความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ของเผ่า บุคคลนั้นต้องแข็งแกร่งพอที่จะต่อต้านกองกำลังอื่น หรือเข้าร่วมกับพลังอันยิ่งใหญ่เพื่อปกป้องพวกเขา ด้วยการเข้าร่วมค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดบรรพบุรุษผู้โง่เขลาแห่งสายน้ำได้ ทำให้เผ่าของเขาสามารถสืบพันธุ์ได้อย่างสันติ ไม่มีใครกล้าข่มขู่บรรพบุรุษของค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดอย่างไม่ยั้งคิด เพราะนั่นหมายถึงการท้าทายทั้งค่าย แท้จริงแล้วเขาเป็นผู้สนับสนุนฝ่ายจักรพรรดิเทพยักษ์อย่างเหนียวแน่น และได้รับการปกป้องคุ้มครองแต่แน่นอนว่า เมื่อถึงวาระสำคัญ การปะทะครั้งก่อน ก่อนของฝ่ายเขาก็จำเป็นต้องเข้าร่วม มันน่าสะพรึงกลัวจริงๆ ยิ่งกว่าสงครามครั้งก่อนก่อนระหว่างสองฝ่ายใหญ่เสียอีก บรรพบุรุษผู้โง่เขลาแห่งสายน้ำจ้องมองไปยังหุบเหวแห่งการทำลายล้าง หลังจากได้เห็นการต่อสู้ระหว่างหลัวเฟิงและคาฟู หุบเหวแห่งการทำลายล้างคือที่ซึ่งเหล่าวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งห้วงอวกาศอันไร้ขอบเขตสถิตอยู่ บรรพบุรุษผู้โง่เขลาแห่งสายน้ำเกรงว่าเขาจะไม่สามารถก้าวเข้าสู่ชั้นแรกได้ หากไม่ถูกระเบิดโดยปาเหวยหยู แม้ว่าปาเว่ยหยูจะดูไม่ค่อยโดดเด่นต่อหน้าหลัวเฟิง แต่สุดท้ายเขาก็ติดอันดับหนึ่งในสามสิบสิ่งมีชีวิตชั้นนำ และคนอย่างบรรพบุรุษผู้โง่เขลาแห่งสายน้ำ ซึ่งเป็นบรรพบุรุษธรรมดาธรรมดา ย่อมมีโอกาสน้อยที่จะเผชิญหน้ากับเขา การเผชิญหน้ากับหนึ่งในสิบอันดับแรกอย่างคาฟู ผู้ซึ่งข้าสามารถยกย่องได้เพียงเท่านั้น กลับทำลายร่างกายเกือบทั้งหมดของเขาได้ภายในสามครั้ง บรรพบุรุษผู้โง่เขลาแห่งสายน้ำกล่าวอย่างประหลาดใจ หลัวเฟิง ผู้นี้น่าจะอยู่บนจุดสูงสุดในห้วงอวกาศอันไร้ขอบเขต อันเป็นนิรันดร์ เมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตเช่นนี้ ข้าต้องหนีทันที ไม่สามารถต้านทานได้โดยตรง ยิ่งพลังการต่อสู้ด้านหน้าของบรรพบุรุษอ่อนแอลงเท่าใด ก็ยิ่งแข็งแกร่งในการป้องกันตนเองมากขึ้นเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขามีพลังระดับสูงสุดอย่างน้อยหนึ่งอย่าง ในด้านความเชี่ยวชาญความเฉลียวฉลาดของพวกเขาก็เปล่งประกาย มีบรรพบุรุษจำนวนมากเฝ้าดูอยู่ แม้ว่าบางคนจะไม่เคยเห็นด้วยตนเอง พวกเขาก็ได้รับภาพการต่อสู้จากเพื่อนๆอย่างรวดเร็ว ทำให้พวกเขาได้เห็นการต่อสู้ทั้งหมด ระหว่างหลัวเฟิงและคาฟูอย่างชัดเจน สิ่งมีชีวิตโบราณเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่มีคุณสมบัติที่จะต่อสู้เพื่อระดับแรกของหุบเหวแห่งการทำลายล้าง แต่พวกเขามีเทคนิคลับในการสังเกตการบางอย่างที่ทำให้มีวิจารณญาณในระดับหนึ่ง พวกเขาทั้งหมดสามารถแยกแยะระดับได้โดยประมาณการของหลัวเฟิง การปะทะกันต่างๆก็เท่ากับการหลบหนีไม่สามารถเผชิญหน้าได้ ยอดเยี่ยม ท่านโม่หมานดีใจ ไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาใช้วิชาพลังทำลาย พลังของเขาเหนือกว่าพวกเราอย่างรวดเร็ว เขาแข็งแกร่งกว่าข้าแล้ว เทพจินกล่าวจากชั้น สิบสาม ขณะมองหลัวเฟิงฝึกฝนอยู่ที่ชั้น สิบหก ถึงกระนั้นเทพจินก็ไม่ชอบกลยุทธ์การจัดการดินแดนของหลัวเฟิง หลัวเฟิงพยายามกำจัดโอกาสใดๆก็ตามสำหรับผู้ฝึกฝนภัยพิบัติ โดยเชื่อว่าผู้ฝึกฝนภัยพิบัติเพียงคนเดียวมองสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกต้นกำเนิดเป็นทรัพยากรที่หมุนเวียนผ่านอาณาจักร ผูกขาดโลกต้นกำเนิดทั้งหมด ตัดขาดความหวังอันอ่อนแอทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ หลัวเฟิงเมื่อพิจารณาถึงความอ่อนแอนับไม่ถ้วน เชื่อว่าผู้ฝึกฝนภัยพิบัติผู้ตัดขาดที่สิ้นหวังไม่ควรมีอยู่ อย่างไรก็ตามเทพจินชื่นชมผู้ฝึกฝนในภัยพิบัติอย่างมาก โดยมองว่าพวกเขาคือชนชั้นสูงที่ฝ่าฟันชีวิตมานับไม่ถ้วน ตัวเขาเองก็เดินตามเส้นทางนี้ด้วยความแตกต่างในพลังเต๋า พวกเขาจึงไม่สามารถร่วมมือกันได้ เทพจินยินดีที่จะร่วมมือกับหลัวเฟิง เป็นครั้งคราวเพื่อผลประโยชน์โดยรวมของค่าย แต่เลือกที่จะรักษาระยะห่างไว้ เพียงเพราะเจ้าแข็งแกร่งกว่าไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะถูก ทั้งนายกู่และข้า ต่างก็เป็นผู้ฝึกฝนในภัยพิบัติบางที ผู้ฝึกฝนในภัยพิบัติคนที่สามหรือสี่อาจจะปรากฏตัวขึ้นในอนาคต เทพจินครุ่นคิด